สวัสดีค่ะทุกคน Saino Garden นะคะ ค่ะวันนี้ก็มาทำคลิปสั้นๆให้ดูนะคะ มาให้ดูต้นอ่อนนะคะ ต้นอ่อนต้นสักทองอะค่ะ นี่นะคะ อันนี้เขางอกเองนะคะ ไม่ได้เป็นคนเพาะนะ แต่ว่า งอกมาเองตามธรรมชาติ ก็ เอาเมล็ดอะค่ะ หมกหมกไว้ในเนี่ยค่ะ ใน ดินที่เราหมักไว้อะค่ะ อันนี้ใส่หมักดินไว้กองหนึ่งนะคะ ก็จะมีดินมีทรายมี ใบก้ามปูนะคะ ตัวนี้แล้วก็ มีเมล็ดสักทอง อยู่เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ แบบนี้ค่ะ ร่วงมาค่ะ เขาร่วงมาจากต้นแม่นะคะ ร่วงมาจากต้นแม่ ถ้าแกะออกก็จะเป็นแบบนี้ จริงๆต้นสักเนี่ยเพาะยากนะคะ เพราะว่าเมล็ดของเขาหนาค่ะ เมล็ดเขาหนานะคะ นิสัยก็เลยแค่เอาเขามาหมกหมกไว้ใน ดินหมักก้ามปูที่เราหมักไว้เนี่ยค่ะ ก็ มีงอกออกมาเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ งอกออกมางอกออกมา ก็เดี๋ยวรอโตอีกหน่อยก็จะแยกใส่กระถางนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูต้น ต้นของเขา ต้นแม่ค่ะ นี่นะคะ ต้นแม่อยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ต้นใหญ่เลย อันนี้คือเข้าหน้าร้อนเขาก็จะ แตกใบออกมาใหม่นะ ไม่ค่อยมีเมล็ดละ เมล็ดหมด แต่ส่วนใหญ่เมล็ดก็จะตกเนี่ยค่ะ ตกลงมาตามพื้น ตกมาเยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ตกมาเต็มหมดเลย เต็มเลย จริงๆอยากเพาะเยอะนะคะ แต่ยังไม่มีเวลาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตกมาเต็มหมด แล้วอันนี้ใส่ก็กวาด มารวมไว้ตรงนี้ แล้วก็เอามา หมกไว้ใน ดินเนี่ยค่ะ กองดินที่เราหมักไว้นะคะ ก็มีขึ้นมาบ้างค่ะ นี่ขึ้นมาหนึ่งสองสามนะคะ สามต้น มาเยอะอยู่ แล้วก็มีก่อนหน้านี้ก็ขึ้นมานะคะ Saino Garden ก็ แยกมาใส่กระถางไว้แล้วเนี่ยค่ะ อันนี้แหละค่ะคือต้นอ่อนของต้นสักทองนะคะ ปลูกไว้หนึ่งต้นค่ะ แล้วก็นานแล้วเขาก็ออก เมล็ดเยอะเนี่ยร่วงปลิวมาเต็มหมดเวลามีพายุมีฝนตกมีอะไรมา ร่วงทั้งต้น ก็เอามาใส่ หมกไว้ในดินหมักนั่นแหละค่ะ แล้วเขาก็งอกพองอกคราวนี้ก็แยก ต้นกล้าเขาออกมาใส่กระถางค่ะ อันนี้ก็จะเล็กนิดนึง เนี่ยนะคะ เมื่อกี้ก็ได้อีกสาม เนี่ยค่อยๆสะสมไปค่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบว่า จะเอาทีเดียวเยอะๆนะคะ คือแบบ เน้นปลูกแบบง่ายๆอะค่ะ ได้สักสี่ห้าต้นก็พอแล้ว เพราะว่า เราก็ไม่ได้มีที่ปลูกเยอะเนาะ แล้วก็ต้นสักเนี่ยมันใหญ่ มันจำเป็นต้องใช้พื้นที่นะคะ แต่ว่ามันดีตรงที่ เขาให้ร่มเงานะคะ ต้นสักเนี่ย แล้วก็ใบร่วงเยอะนะคะ แต่ จะร่วงหน้าหนาวค่ะ หน้าหนาวเนี่ยใบกับเมล็ดจะร่วงเยอะเลย แต่พอเข้า หน้าร้อนหน้าฝนเนี่ย เขาจะแตกใบใหม่เป็นเขียวขจีเลยเห็นไหมคะ เขียวแล้วก็ให้ร่มเงาค่ะ จะให้ร่มเงาเรานะคะ ก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยว ไหนๆเขาก็งอกมาแล้วก็แยกใส่กระถางไว้ซะหน่อย เผื่อเพาะเพิ่มได้เนาะ เพิ่มร่มเงาให้กับบ้านของเรา ค่ะคลิปนี้มาสั้นๆนะคะ มาให้ดู ต้นสักว่าจริงๆเราก็สามารถเพาะได้นะคะ เพาะจากเมล็ดของเขานี่แหละค่ะ เขาเป็นเมล็ดที่ขึ้น ขึ้นในความชื้นนะคะ ถ้าตรงไหนชื้นมากๆเขาก็จะขึ้น ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเอามาหมกใส่ไว้ในดินหมักที่เราหมักใบก้ามปูไว้นี่แหละ อ๋อ ก็ขึ้นจริงๆค่ะ ขึ้น แต่ว่าก็ขึ้นน้อยนะคะ ใช้เวลานิดนึง แต่ก็ขึ้นอยู่ค่ะ เนี่ยนะคะ ถ้าใครมีนะคะ ใครปลูกไว้หรือใครมีใครไปเจอเมล็ดก็สามารถเอามาลองเพาะดูได้นะคะ ต้นสัก ใบสวยใบใหญ่ให้ร่มเงาค่ะ เนี่ยต้นอ่อน ใบเลี้ยงของเขาจะคล้ายๆแอปเปิลเลยนะคะ ดูค่ะ นี่ใบเลี้ยงคล้ายแอปเปิลเลย แล้วก็พอเป็นใบจริงก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ออกสีเขียวๆเหลืองๆ แบบนี้นะคะ ก็รอโตต่อไปค่ะ ก็ค่อยเปลี่ยนกระถางนะคะ เผื่อใครสนใจเนาะ อันนี้เขา ใส่ไว้ในดินเนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็เกิดของเขาเองนะคะ เป็นต้นสักนะ